โอเคนะครับ ก็ในเช้าวันนี้นะครับจะมาแบ่งปันในหัวข้อที่ชื่อว่า 7 สิ่งที่ช่วยเปลี่ยนคุณให้เป็นคนใหม่นะครับ ภาคต่อเป็นตอนที่ 2 แล้วนะครับ มีใครจำได้บ้างไหมว่า ตอนแรกนะครับผมแบ่งปันไปกี่ข้อแล้วมีอะไรบ้างนะครับ มีทั้งหมด 7 อย่างที่ช่วยให้เราประสบความสำเร็จ โดยการที่เราเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้นะครับ ซึ่งเนื้อหาเนี้ยก็มาจากหนังสือที่ชื่อว่าแด่คุณที่กลัวการเปลี่ยนแปลงมาตลอดชีวิต นะครับ ซึ่งแบ่งปันไปแล้ว 2 ข้อแรกนะครับ 2 ข้อแรกได้แก่อะไรบ้างครับ 7 สิ่งที่ช่วยให้เราเปลี่ยนครับ สิ่งแรกคือเรื่องของเวลานะครับ เวลาเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงการกระทำเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะครับ ง่ายๆที่สุดเขาบอกให้ตื่นเช้าขึ้น นะครับ ตื่นเช้าขึ้น เปลี่ยนเวลาการทำสิ่งต่างๆนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนได้นะครับ ผลลัพธ์ก็เราก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ อันที่ 2 คือเรื่องของคำพูดนะครับคำพูดทุกคำพูดนะครับ แม้แต่ความคิดในหัวเราเองก็เถอะนะครับ มันสะท้อนกลับมาหาเราอยู่ตลอดเวลานะครับ ฉะนั้นเราต้องเลือกรู้จักใช้คำพูดที่ดีที่เป็นบวกที่จะส่งเสริมให้ชีวิตเราดีขึ้นได้นะครับ อันนั้นคือ 2 ข้อแรกนะครับที่แบ่งปันไปแล้วเมื่อตอนที่แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูอีก 5 หัวข้อกันที่เหลือนะครับ ว่ามีอีก 5 สิ่งที่เหลือเนี่ย มีอะไรบ้างครับที่จะช่วย ทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ได้นะครับ อันที่ 3 เลยคือเพื่อนครับนะครับ หลายๆคนคงเคยได้ยินคำนี้ครับ เราคือค่าเฉลี่ย ของคนที่เราสนิทด้วยของเพื่อนที่เราคบด้วย 5 คนนะครับ มันเป็นจริงอย่างนั้นเลยนะครับ ซึ่งเป็นจริงได้ยังไงครับ โดยทางทฤษฎีเขาบอกว่า โดยธรรมชาติของทุกคนนะครับ เราจะกลายเป็นคนที่เพื่อนคาดหวังโดยไม่รู้ตัว เราจะกลายเป็นคนที่เพื่อนคาดหวังโดยไม่รู้ตัว ฉะนั้นถ้าเราอยู่กับคนแบบไหนครับ เขาก็จะคาดหวังให้เราเป็นคนคล้ายๆเขาจริงไหมครับ เพราะว่าคนที่คล้ายกันอ่ะคุยกันรู้เรื่อง ถามว่าคนที่มีวินัยตรงต่อเวลานะครับ แน่นอนเขาก็คาดหวังว่าเวลาเขานัดเพื่อน นัดเราเนี่ยอยากให้เราตรงเวลาด้วย แบบนี้คือ อธิบายให้เป็นรูปธรรมให้เห็นภาพชัดเจนครับ สุดท้ายเราจะ กลายเป็นคนที่เพื่อนคาดหวังโดยไม่รู้ตัว ฉะนั้นถ้าเราอยากเป็นคนแบบไหน เราพยายามไปคบหากับคนแบบนั้นนะครับ ไป สนิททำความสนิทชิดเชื้อทำความคุ้นเคยกับคนเหล่านั้นให้มากที่สุด และสุดท้ายเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนิสัยกลายเป็นคนแบบนั้นเลยนะครับ ซึ่งในหนังสือก็บอกนะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเวลาเราสนิทกับใครอ่ะ บางทีการแต่งตัวรูปร่างหน้าตาอะไรเนี้ยก็จะคล้ายปรับให้คล้ายๆกันไปด้วยซ้ำไปนะครับ ฉะนั้นที่สิ่งสำคัญครับ เลือกคบเพื่อนให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนเพื่อนเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองได้ เปลี่ยนชีวิตเราได้ด้วยนะครับ ซึ่งในหนังสือเขาก็เล่าถึงคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ ซึ่งหลายๆคนรู้ว่าเขาเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกเนาะ ซึ่งคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยนะครับ background ของชีวิตเขาเนี่ย มีคุณพ่อเป็นนักบริหารนะครับแล้วเคยเป็นสมาชิกสภาด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นคนที่มีการศึกษาดีเนาะแล้วเขาก็เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือนะครับ หลังจากที่เขาถูกเกณฑ์ทหารนะครับสมัยเกณฑ์ทหารปั๊บ นึกถึงภาพทหารเกณฑ์นะครับก็จะเป็นเหมือนคนอีกกลุ่มสังคมหนึ่งเนาะ จากคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เคยเป็นแบบเหมือนเด็กเนิร์ดเด็กอ่านหนังสือขยันใช้ภาษาที่สูงนะครับพอไปอยู่กับคนที่เป็นทหารเกณฑ์เนี่ย ก็เลยเปลี่ยนตัวเองตามไปด้วยครับจากคนที่เคยอ่านหนังสือแนวพัฒนาตัวเองแล้วกลายเป็นอ่านการ์ตูนไปนะครับจากคนที่เคยพูดภาษาดีระดับสูงก็กลายเป็นพูดแบบภาษาพื้นๆหยาบโลนทะลึ่งตึงตังกับเพื่อนๆไปอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับแล้วก็มีงานวิจัยด้วยนะครับว่าการดื่มเหล้าสูบบุหรี่เนี่ยเป็นสิ่งที่ติดเชื้อในหมู่เพื่อนได้ด้วย นะครับและมีงานวิจัยอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากเขาบอกวันนี้ถ้าเรามีเพื่อนอ้วน เราเสี่ยงที่จะอ้วน มากกว่าคนทั่วไปถึง 171% เลยนะครับฉะนั้น เลือกคบเพื่อนให้ดีนะครับเลือกคบเพื่อนให้ดีแล้วการเลือกคบเพื่อนเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันจะเป็น สิ่งที่ทำให้เราเห็นคุณค่าของเพื่อนที่แท้จริงด้วยว่าคนนั้นน่ะ เป็นเพื่อนแท้เราหรือเปล่าเป็นมิตรภาพมีมิตรภาพที่ดีจริงๆเราหรือเปล่า ไม่ได้ว่าเลิกคบเขานะครับทุกๆคนเราแค่เลือกคบคนที่เราอยากจะเป็นแบบนั้นเราตัวเองไปอยู่ในสังคมแบบนั้น เราอาจจะไม่ต้องเลิกคบใครเราแค่ทำตัวห่างๆเขาเท่านั้นเองครับและนี่แหละที่บอกว่ามันจะเป็นตัววัดว่า เขามีมิตรภาพที่ดีต่อเราอย่างไรบ้างนะครับถ้าวันนี้คนที่ห่างเหินกันไป สักพักหนึ่งนะครับกลับมาแล้ว คุยกันได้คุยกันติดนั่นนะครับคือยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับและยิ่งถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าถ้าใครนะครับคนไหนนะรู้สึกว่ายิ่งตีตัวออกห่างจากการที่เรามีชีวิตที่ดีขึ้น หรือว่าเข้ามาหาเพื่อกอบโกยผลประโยชน์เวลาเรามีชีวิตที่ดีขึ้น แบบนั้นนะครับไม่ใช่เพื่อนที่ดีแหละ นะครับเพื่อนที่ดีไม่ว่าเราจะไม่ได้คุยกันนานๆนะครับกลับมาคุยกันนิดนึงก็สามารถคอนเน็กกันได้ ไม่ว่าเราจะมีคุณภาพชีวิตเป็นยังไง เขาก็ยัง ให้เกียรติแล้วก็พูดคุยกับเรานั่นคือเพื่อนจริงเพื่อนแท้นะครับ แล้วก็การสร้าง connection เป็นสิ่งสำคัญนะครับวันนี้ถ้าอยากจะ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเขาบอกว่าให้ลองเปลี่ยน สร้างกลุ่ม connection ใหม่ๆนะครับการเปลี่ยนจังหวะการใช้ชีวิตนะครับหรือว่าการเปลี่ยนเวลาในการใช้ชีวิตมันก็สามารถเปลี่ยนกลุ่มเพื่อนได้ด้วยอย่างเช่นนะครับ เปลี่ยนกลุ่มเพื่อนกินข้าว เปลี่ยนกลุ่มเพื่อนไปเล่นฟิตเนส เปลี่ยนกลุ่มเพื่อนไปสังสรรค์ทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับฉะนั้น อันที่3นี้นะครับเพื่อน มีผลกับการที่ทำให้เราเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้นะครับ สิ่งที่4ครับที่จะช่วยให้เราเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ได้คือสิ่งของรอบๆตัวเรานี่แหละนะครับเขาบอกว่านิสัยเราเนี่ยเปลี่ยนไปตามสิ่งที่เราสัมผัสได้นะครับ ฉะนั้นจงใส่ใจกับสิ่งที่นำมาสัมผัส กับตัวเอง สิ่งที่นำมาใช้กับตัวเราเองนะครับ โดยเฉพาะนะครับเขาบอกว่าประสาทสัมผัสในร่างกายของเราเนี่ยจะมีเยอะที่ปลายนิ้ว และก็ที่บนใบหน้าครับ ฉะนั้นเลือกที่จะจับต้องสัมผัสอะไรเนี่ยนะครับ เลือกให้ดี เพราะปลายนิ้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ ไวต่อสิ่งสัมผัสมากๆนะครับ รวมถึงใบหน้าเราด้วย เขายกตัวอย่างเช่นครับ สมมุติว่าถ้าเป็นนักเขียนเนี่ย ต้องใช้อะไรเยอะๆ อย่างเช่นปากกาก็เลือกปากกาที่ดีครับ มีผิวสัมผัสที่ดีจับถนัดมืออะไรเงี้ย ก็จะทำให้สร้างผลลัพธ์หรือเปลี่ยนพฤติกรรมทำให้เราอยากเขียนงานมากขึ้น ถ้าเป็นโปรแกรมเมอร์ล่ะ เราอาจจะเปลี่ยนคอมพิวเตอร์ อาจจะเปลี่ยนคีย์บอร์ดนะครับที่ให้วางมือได้สบายนะครับ ระบบสัมผัสดี คีย์บอร์ดไม่นิ่มไม่แข็งจนเกินไป อะไรแบบนี้นะครับทำให้เรา เพิ่ม เขาเรียกว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้ หรือถ้าเป็นนักขายครับอาจจะเปลี่ยนกระเป๋าใส่นามบัตร นะครับกระเป๋าใส่นามบัตรเล็กๆนี่แหละนะครับ เปลี่ยนให้มันดูดีขึ้น เป็นวัสดุที่ดีนะครับ สัมผัสแล้ว รู้สึกดีอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เขา ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าเราสามารถเราเปลี่ยนสิ่งของเครื่องใช้รอบๆตัวเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับ เปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ด้วยนะครับ อันนึงที่เขาบอกว่า ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นได้ในเรื่องเกี่ยวกับข้าวของนะ พยายามลดข้าวของให้เหลือน้อยที่สุดในชีวิตนะครับ โดยเฉพาะโต๊ะทำงานของในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสื้อผ้าก็แล้วแต่นะครับเขายกตัวอย่างคุณสตีฟ จ็อบส์อ่ะ ทำไมถึงแต่งตัวแบบเดียว ลดข้าวของให้น้อยที่สุดครับ ให้เหลือแค่ แบบเดียวเลยก็ดี หรือไม่มีทางเลือกเยอะครับทำให้เราไม่ต้องคิดเยอะ แล้วเราก็ได้ลงมือทำทันทีครับ ยิ่งถ้ามีตัวเลือกเยอะ ก็จะทำให้ยิ่งเลือกเยอะ คิดเยอะทำให้ลดการทำงานลงได้นะครับ รวมถึงการจัดโต๊ะให้เป็นระเบียบ ไม่ต้องหาของใช้เวลานานนะครับ หยิบจับใช้สอยอะไรก็สะดวกรวดเร็วนะครับทำให้เน้นการลงมือทำแล้วเราก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมได้ด้วยนะครับ มันก็เลยมีหนังสือเล่มหนึ่งครับนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นหรืออาจจะเคยอ่านแล้วก็ได้นะ ชีวิตดีขึ้นทุกๆชีวิตดีขึ้นทุกๆด้านด้วยการจัดบ้านครั้งเดียว เคยได้ยินไหมครับ หรือเคยอ่านไหมผมก็เคยอ่านหนังสือเล่มนี้นะเขาก็เน้นให้ทิ้งของกระจายเลยครับ แล้วคนเขียนหนังสือคนนี้ก็เป็นผู้หญิงคนญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ปัจจุบันสร้างอาชีพด้วยการเป็นที่ปรึกษาเรื่องนี้เลยนะ ใครอยากจัดบ้าน เชิญเธอไปดูที่บ้านได้นะครับเขาคิดค่าที่ปรึกษาในการจัดของทิ้งของเลยนะครับ นี่เป็นอีกอาชีพหนึ่งเลยนะครับ ฉะนั้นให้ สิ่งของในชีวิตประจำวันเรามีน้อยที่สุดเนี่ยนะครับ จะทำให้เรา เพิ่มศักยภาพเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเราได้ดีขึ้นด้วย แล้วก็เลือกใช้แต่ของดีๆไปเลยนะครับ อะไรที่คิดว่าไม่ได้ใช้ก็ทิ้งของไปนะครับ บริจาคให้คนอื่นดีกว่านะครับ สร้าง สิ่งที่เป็นระเบียบเรียบร้อยให้กับชีวิตเรานะครับเขาบอกวิธีการคิดตัดสินง่ายๆว่าวันนี้เราจะ สิ่งนั้นจำเป็นกับเราหรือเปล่าถ้าเราไม่ได้ใช้มาระยะหนึ่งแล้วว่าเราจะทิ้งดีหรือบริจาคดีอะไรเงี้ยนะครับให้ลองถามตัวเองจริงๆว่าถ้าวันนี้เราย้ายบ้านใหม่ หรือเราจะไปที่ไหนที่มันสำคัญกับชีวิตเราเราอยากนำสิ่งนี้ติดตัวเราไปด้วยหรือเปล่า นะครับ ลองถามตัวเองกับสิ่งวัตถุทุกอย่างรอบตัวเราแล้วเราก็อาจจะใช้ วิธีนี้เป็นการคัดแยกสิ่งของที่จำเป็นแล้วก็สำคัญกับชีวิตเรา ได้มากขึ้นได้ดีขึ้นนะครับ สิ่งที่5นะครับสิ่งแวดล้อมที่จะช่วยเราเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ได้นะครับบอกสภาพแวดล้อมเนี่ยเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมของคนนะครับ พวกสิ่งมีชีวิตทั่วๆไปนะครับสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ในโลกใบนี้เลยนะครับ จะปรับตัวเข้าหาสภาพแวดล้อมเพื่อการอยู่รอดนี่คือธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมเพื่อการอยู่รอดครับแต่บอกมีเพียงแต่มนุษย์เท่านั้นแหละที่พยายามปรับสิ่งแวดล้อมให้มาเข้ากับตัวเราเองนะครับ แต่ลึกๆจริงๆแล้วเขาบอกว่าจริงๆมนุษย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิต ลึกๆแล้วสุดท้ายสิ่งมีชีวิตเนี่ย พยายามปรับตัวเข้าหาสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะครับเขาบอกการเปลี่ยนที่อยู่อาศัยเนี่ย เป็นการเปลี่ยนตัวเองที่น่าอัศจรรย์ที่สุดครับ การย้ายบ้าน การได้ไปท่องเที่ยวหรือไปอยู่ในที่ใหม่ๆเปลี่ยนสถานที่อยู่ใหม่ๆนะครับ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผมก็มาคิดถึงตัวเองเนาะเวลาได้มีโอกาสไปอยู่ หรือไปเที่ยวก็ได้ไปเที่ยวเนาะไปพักโรงแรมหรือว่าไปกลับบ้านต่างจังหวัดอะไรเงี้ย พฤติกรรมต่างๆเราก็เปลี่ยนไปเลยนะ เพราะถ้าเราเคยอยู่บ้านเดิมอยู่ที่เดิมเนี่ยนะครับ กิจวัตรประจำวันเราก็เหมือนเป็นรูทีนเนาะ เราจะทำแบบนั้นแบบนี้แต่พอเราเปลี่ยนสถานที่ปั๊บเนี่ย เรา create เราดีไซน์กิจวัตรที่มันเปลี่ยนแปลงไปเลยจริงๆนะครับไม่เชื่อลองคิดตามดูว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับเขาบอกฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมที่ทำให้เราเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้ง่ายและรวดเร็วที่สุดคือการย้ายบ้านเลยนะครับคือการย้ายบ้านไปเลย ครับชีวิตเราเนี่ยนะครับขึ้นกับสภาพแวดล้อม แต่บางทีการย้ายบ้านเลยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายถูกไหมครับ เราอาจจะเปลี่ยนจาก ข้าวของเครื่องใช้สิ่งสภาพแวดล้อมรอบตัวเรานี่แหละนะครับอย่างโต๊ะทำงานนะครับเคยมีกองเอกสารที่อาจจะไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับหลังจากเคลียร์ทิ้งไปแล้วเนาะก็อาจจะมีชั้นตู้เอกสารอะไรเงี้ยเป็นชั้นเล็กๆที่จัดแยกเอกสารให้เป็นระเบียบเรียบร้อยดูซินะครับ เปลี่ยน ที่ตั้ง นะครับหันเปลี่ยนทิศ โต๊ะนะครับหันมุมเปลี่ยนเก้าอี้ให้วัสดุเปลี่ยนไปนะครับอะไรเงี้ยคือการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมแบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องถึงกับขั้นย้ายบ้านนะครับเปลี่ยนคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันคือ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เขาบอกว่าจริงๆรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยเปลี่ยนแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็คือเรียกว่าเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับ เปลี่ยนรูปคืออะไร เปลี่ยนรูปก็คือเนี่ยที่บอกว่าถ้าเราจัดโต๊ะทำงานใหม่ วิวทิวทัศน์นะครับจากสมมุติว่าเคยหันหน้าเข้ากำแพงลองอาจจัดโต๊ะหันหน้าออกหน้าต่างเห็นวิวข้างนอกสินี่คือเปลี่ยนรูปแล้วถูกไหมครับเปลี่ยนสิ่งที่มองเห็นแล้ว นะครับ เปลี่ยนรสล่ะนะครับเขาพูดถึงเกี่ยวกับพวกอาหารเนาะ ให้เราเป็นคนที่กล้าลิ้มลองอะไรเมนูใหม่ๆบ้างนะครับมันก็จะทำให้ เนี่ยเรียกว่าเปลี่ยนเมนูอาหารเปลี่ยนรสเปลี่ยนการรับรสนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้จะไปขยายความต่อในเรื่องของอาหารเพิ่มเติมนะครับ ในข้อที่7มันคือเรื่องของอาหารที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เรื่องกลิ่นนะครับ กลิ่นก็ช่วยเปลี่ยนแปลงได้นะอย่างคนหลายๆคนคงได้ยินคำว่า aroma therapy เนาะ aroma therapy ก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งเลยนะครับที่รักษาสุขภาพโดยการใช้กลิ่นบำบัดนะ aroma therapy นะครับฉะนั้นการที่เราอยู่ในที่ทำงานในห้องนอนอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเหมือน น้ำมันหอมระเหยอะไรก็แล้วแต่ที่จะช่วยสร้างบรรยากาศนะครับทำให้เราผ่อนคลายหรือว่ามีสมาธิมากขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้น นูสกินก็เคยทำผลิตภัณฑ์หนึ่งออกมานะครับเป็น ที่เหมือนเป็นอโรมาเนาะนะครับทำให้เราเนี่ย เปลี่ยนกลิ่นเราก็จะเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกได้ด้วย เปลี่ยนเสียงนะครับ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเปลี่ยนเสียงก็คือเน้นมีเพลงหรือว่ามีอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่เรา เปลี่ยนบรรยากาศโดยการเปิดเพลงนะครับอย่างคน เขาเรียกอะไรนะ มีการวิจัยเหมือนกันนะครับฟังเพลงคลาสสิกอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็ช่วยปรับคลื่นสมองนะครับทำให้มี IQ ที่ดีขึ้นทำงานมีสมาธิมากขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็เรื่องของการสัมผัสนะครับสัมผัสก็คือวัสดุต่างๆทั้งหมดนะครับที่บอกว่ายิ่งโดยเฉพาะอะไรที่มาสัมผัสที่มือหรือหน้าเนี่ยมันทำให้เราไวต่อความรู้สึกนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเปลี่ยนพฤติกรรมได้จากการสัมผัส รวมถึงอุณหภูมิรอบตัวเราด้วยนะครับเขาบอกการปรับอุณหภูมิในห้องเนี่ยปรับอุณหภูมิแอร์ในห้องเนี่ย เย็นขึ้น เย็นลงร้อนขึ้น1องศาเนี่ยมีผลต่อพฤติกรรมเราด้วยนะครับอันนี้เขามีงานวิจัยมาเหมือนกันนะครับลองไปปรับใช้ดูเนาะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะครับมันจะเป็นตัวที่ช่วยเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมเราปั๊บเนี่ย เราก็จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่คนผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เองนะเขาบอกว่าสิ่งที่เขาชอบที่สุดก็คือการย้ายบ้านเหมือนกัน เขาย้ายคือเขาไม่ซื้อบ้านนะครับเขาใช้วิธีเช่าบ้านอยู่ แล้วเขาก็ ย้ายบ้านเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองไปเลยแบบนั้นเลยนะครับเขาทำแบบสุดโต่งแบบนั้นเลยนะครับแต่เราไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นก็บอกเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราก็ได้นะครับ ข้อที่6ครับเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอก คืออะไรบ้างเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งกายนั่นเองครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยนะครับมันทำให้คนรอบข้าง ปฏิบัติต่อเราเปลี่ยนไปด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ คนต่างๆคนทั่วๆไปก็จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ปฏิบัติตัวต่อเราด้วยนะครับฉะนั้นมันก็ทำให้พฤติกรรมโดยรวมๆของเราเปลี่ยนไปนะครับผมเชื่อว่าคนเราคงมีความเชื่อแบบนี้แล้วก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะไม่ใช่แค่ความเชื่อนะคนที่มีรูปร่างที่ดีเนี่ยสมส่วนนะครับ ไม่อ้วนไม่ผอมจนเกินไปเนี่ย ผมเชื่อว่าเวลาไปปฏิสัมพันธ์กับใครก็แล้วแต่นะครับ ถูก เขาเรียกให้การยอมรับ ถูกการยอมรับการปฏิบัติ กลับมาเนี่ยดีกว่าคนที่รูปร่างไม่เหมาะสมไม่สมส่วน อันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนคงเห็นด้วยนะครับรวมถึงการแต่งกายด้วยนะครับการแต่งกายเนี่ยเวลาเราไปห้างนะสังเกตไหมว่า ถ้าเราแต่งตัวดีกับแต่งตัวไม่ดีเนี่ย การที่พนักงานในห้างเนี่ยเข้ามาดูแลต้อนรับเราการพูดจากับเราก็แตกต่างกัน นะครับฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันทำให้การปฏิบัติของคนอื่นที่มีต่อเราเปลี่ยนไปและรวมถึงตัวเราเองด้วยนะครับ เวลาเราที่เรา รูปลักษณ์ภายนอกการแต่งตัวของเราดีเสื้อผ้าหน้าผมเราดีมันสร้างความมั่นใจให้ตัวเราเองด้วย นะครับผมเชื่อว่าทุกคนรู้สึกได้แบบนั้นเหมือนกัน เราแต่งตัวดีเราก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นจริงครับทำอะไรพูดจานะครับมันก็ดูมั่นใจมากขึ้น เขาบอกวิธีง่ายที่สุดนะครับ ให้เปลี่ยนพื้นที่ใหญ่ๆบนตัวก่อน ก็คือเสื้อผ้า หรือว่าเปลี่ยนสิ่งบนใบหน้าครับเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาบอกง่ายสุดเนี่ยลองปรับโทนสีการแต่งตัวครับให้เป็นสีตรงข้าม ใครที่เคยชอบใส่แต่สีเข้มๆลองปรับเป็นใส่สีอ่อนบ้าง ใครเคยชอบแต่ใส่สีโทนร้อนก็ลองไปเปลี่ยนใส่สีโทนเย็นนะโทนร้อนพวกแดงส้มเนาะเย็นก็เขียวฟ้าอะไรพวกนี้ครับใครเคยชอบใส่สีฉูดฉาดลองปรับเป็นแนวพาสเทลอ่อนๆลงหน่อย อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับง่ายๆนะเขาบอกให้ลองปรับ โทนสีเป็นขั้วตรงข้ามของการแต่งตัว เราก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองได้ด้วยนะครับเปลี่ยนบนใบหน้าล่ะทำอะไรได้บ้างเปลี่ยนทรงผม เปลี่ยนแว่น ถ้าเป็นผู้หญิงก็เปลี่ยนการแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผู้เขียนเองเขาก็บอกว่าสมัยที่เขาเนี่ยนะครับเคยอยู่ในวงการโฆษณามาก่อนเนาะเขาเคยทำงานวงการโฆษณามาก่อนเขาก็แต่งตัวอีกแบบหนึ่งนะครับ ไว้ผมเป๋แต่งตัวสบายๆเสื้อผ้าสีฉูดฉาด แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับเขามาเป็นนักเขียนแล้วก็เป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจ แนวการแต่งตัวการมีทรงผมอะไรเขาก็เปลี่ยนไปครับทรงผมก็เรียบร้อยมากขึ้น แต่งตัวก็เป็นใส่เสื้อผ้าสีสุภาพแต่งตัวเป็นนักธุรกิจสากลอะไรแบบนี้นะครับแล้วเขาก็มียกตัวอย่างอันนึงครับในหนังสือเนาะมีนักมายากลคนหนึ่งชื่อสตีฟโคเฮนนะครับ เขาลงทุนเงินเก็บก้อนสุดท้ายนะในการซื้อสูทแพงๆมาใส่ครับ แล้วก็ทำแผ่นโปรโมททำภาพโปรโมทตัวเองเปลี่ยนลุคตัวเองนั่นเองนะครับ ทำให้ผู้ชมรู้สึกว่าเฮ้ย คนนี้น่าจะเป็นนักมายากลที่มีคลาส อยากดูอ่ะ อยากสนใจอยากดูซื้อบัตรเพิ่มขึ้นทำให้เขาเป็นนักมายากลที่ประสบความสำเร็จมากขึ้น จากการแค่เปลี่ยนการแต่งกายนะครับ มันก็เลยมีอีกอาชีพหนึ่งนะปัจจุบันนะ image coach หลายๆคนก็คงรู้จักเคยได้ยินหรือบางคนอาจจะเคยใช้บริการมาแล้วด้วยเนาะ image coach ก็คือเป็นที่ปรึกษาเรื่องการแต่งตัวครับ ว่าเราเนี่ยเหมาะกับการแต่งตัวแนวไหนใส่เสื้อผ้าสีอะไรอะไรแบบนี้นะครับ นี่คืออันที่6นะครับ เปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกก็จะช่วยให้เราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเราได้นะครับ อันที่7นะครับเปลี่ยนการกินอาหาร อาหารเขาบอกเป็นปัจจัยพื้นฐานของทุกๆคนของมนุษย์บนโลกนี้ เช่นเดียวกับการต้องการการนอนหลับแล้วก็การมีเพศสัมพันธ์นะครับเขาบอกแบบนั้นเลยนะครับ อาหารเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกับร่างกายเรา you are what you eat นะครับ เรากินอะไรเข้าไปนะครับ มันเป็นการเติมพลังชีวิตเราโดยตรงเนาะเขามีการวิจัยมาอีกนะครับ ว่าการกินอาหารฟาสต์ฟู้ดเนี่ยทำให้คนขี้เกียจ ฉะนั้นอยากเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ อยากขยันมากขึ้นลองเลิกกินอาหารฟาสต์ฟู้ดดู ซึ่งเขามีการทำการทดลองจากมหาวิทยาลัย UCLA ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับทำการทดลองกับหนู ให้หนู2กลุ่มเนี่ยเหมือนกลุ่มหนึ่งกินอาหารดี กลุ่มหนึ่งกินอาหาร junk food เนี่ยการขยับตัวเขยื้อนเคลื่อนไหวความมี activity การ active แตกต่างกันเลยครับ หนูที่กิน junk food <laughs> ขี้เกียจกว่านะครับเขาเรียกว่า ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายน้อยกว่า active น้อยกว่านะครับเขาพูดถึงนะครับการเลือกอาหารเนี่ยจากค่าหนึ่งที่เรียกว่า GI Glycemic Index หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินหลายๆ คนอาจจะไม่รู้จักไม่เป็นไรนะครับ Glycemic Index คืออะไร Glycemic Index เนี่ยเป็นตัวที่เป็นตัววัดนะครับว่า อาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเนี่ยแป้งข้าวแป้งน้ำตาลเนี่ยสามารถย่อยสลายเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้เร็วแค่ไหน ค่า Glycemic Index ยิ่งสูง แปลว่าประสิทธิภาพในการเปลี่ยนตัวเองเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดียวเนี่ยมันเร็วมากครับ ฉะนั้นมันมีผลกับทำให้น้ำตาลในเลือดสูงเร็วนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าน้ำตาลในเลือดเราสูงเนี่ยมันจะทำให้เรามีเขาเรียกว่า alert นะครับ alert มีกิจกรรมมี activity ที่ดีนะครับ ฉะนั้นการเลือกกินอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตที่มีค่า GI ต่ำๆจะดีกว่า GI ต่ำๆคือ เปลี่ยนเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวได้ช้ากว่า ฉะนั้นจะทำให้สามารถรักษาระดับน้ำตาลในเลือดได้คงที่มากกว่านะครับ ถูกย่อยสลายเป็นน้ำตาลได้ช้ากว่าทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานมากกว่า แล้วแบบไม่สูงโดดครับ แต่ถ้ากินอาหารแบบกลุ่มที่มีค่า glycemic index สูงๆนะครับ อย่างเช่นพวกข้าวขาวอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ทำให้น้ำตาลสูงเร็ว alert เร็ว แต่หลังจากนั้นพอน้ำตาลตกปั๊บก็เฉื่อยชาลงได้รวดเร็วเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเขาก็แนะนำอาหารที่มีค่า glycemic index ต่ำๆนะครับ อย่างเช่นพวกธัญพืชนะครับ ถั่วต่างๆ ข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีตอะไรพวกเนี้ย ก็จะช่วยทำให้รักษาระดับน้ำตาลในเลือดสูง แล้วก็ยาวนานได้มากกว่านะครับทำให้เรารักษา ศักยภาพในการทำงานของเราได้ดีขึ้นด้วยเขาก็มีงานวิจัยนะครับแบ่งเด็กเป็น2กลุ่ม เด็กกลุ่มหนึ่งนะครับกินเค้กที่ผสมวอลนัทก็คือเป็นธัญพืชเป็นถั่วแห่งหนึ่งเนาะกับอีกกลุ่มหนึ่งกินเค้กเปล่าๆครับ ผลการทดลองพิสูจน์สรุปว่านะครับกลุ่มเด็กที่กินเค้กผสมวอลนัทเนี่ย มีการทำงานแล้วก็ใช้เหตุและผลได้ดีขึ้นมากกว่าเด็กกลุ่มที่กินเค้กเปล่าๆถึง 11% นะครับ เนี่ยที่บอกว่า กินอาหารที่มีค่า GI ต่ำๆลงนะครับทำให้คงรักษาระดับน้ำตาลในเลือด นานขึ้น รักษา performance ของเราได้ดีขึ้นยาวนานขึ้นนะครับไม่เพียงแต่กินอะไรนะครับเขาบอกกินยังไงก็มีผลด้วย มื้อเย็นเป็นมื้อที่ควรจะหลีกเลี่ยงและกินให้น้อยที่สุดนะครับอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วอย่างโปรแกรม TR90 ของเราก็ดีไซน์มาให้กินเชคแทนอาหารมื้อเย็นเป็นหลักอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งเลยที่ เป็นงานวิจัยแล้วก็ทฤษฎีต่างๆพิสูจน์มาแล้วครับกินมื้อเย็นให้น้อยกว่ามื้ออื่นๆนะครับและเราก็จะทำให้รักษา performance นะครับรักษาสุขภาพเราได้ดีด้วยนะครับการเปลี่ยนคนกินอาหารด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะไปร่วมกับเรื่องของการเปลี่ยนกลุ่มเพื่อนเนาะ เพื่อนคนหนึ่งก็อาจจะชอบกินอาหารแบบหนึ่งถูกครับวันนี้ถ้าเราอยากเปลี่ยนแนวกินอาหารเราก็อาจจะได้เจอเพื่อนกลุ่มใหม่ มันก็เหมือนได้ประโยชน์2เด้งเนาะเปลี่ยนอาหารที่เรากินด้วยได้เจอคนใหม่ๆด้วยนะครับมันเป็นการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมต่างๆไปด้วยทำให้เราเปลี่ยนแปลง พฤติกรรมตัวเองไปด้วยในตัวนะครับ สรุปนะครับสรุปนี่คือ7สิ่งที่จะช่วยเราเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้นะครับ เอาลองเอา7เทคนิคนี้ไปใช้เนาะเปลี่ยนเรื่องของเวลานะครับเปลี่ยนเรื่องของคำพูด เปลี่ยนเรื่องของเพื่อนที่เราคบ เปลี่ยนสิ่งของที่เราใช้นะครับเปลี่ยนสิ่งของที่เราใช้ เปลี่ยนสภาพแวดล้อมที่เราอยู่นะครับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสมีผลหมดเลยนะครับเปลี่ยนการแต่งกายรูปลักษณ์ภายนอกของเราและก็สุดท้ายนะครับเปลี่ยนอาหารนะครับลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับผมเชื่อว่า7สิ่งนี้ถ้าเราลองเปลี่ยนมันในทุกๆวันนะครับที่สำคัญเขาบอกว่าอะไรครับให้วางแผนการเปลี่ยนแปลงตัวเองมีแผนการเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยใช้7สิ่งนี้เป็นตัวช่วย ในทุกๆวันนะครับและมันก็จะทำให้เราพัฒนา ในการเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับออกจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองและเราก็จะมีอะไรใหม่ๆผลลัพธ์ใหม่ๆในชีวิตเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ